แล้วค่ะสว่างไหม <laughs> สว่างสุดๆไปเลย นี่สว่างไปปะ มันแสบตาเหมือนกันเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา ไลฟ์ เพื่อ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยทำให้ถึง follower ถึง 700,000 แต่เราจะไลฟ์กันไม่นานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดึกเกิน เรามาดึกแหละ เดี๋ยวทุกคนจะได้ไปนอน แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับ เช้าวันจันทร์ โอเคไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เย้ <laughs> ทุกคน นี่คือพร้อมนอนยังคะ อ๋อยินดีกับ 700,000 followers ขอบคุณนะคะ <laughs> ไม่อยากให้ถึงวันจันทร์เลย มันต้องถึงนะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่ต้องทำงานในวันพรุ่งนี้ ส่งกำลังใจผ่านไลฟ์ <laughs> อาชีคิดอะไรอ่ะ อาชีตามพี่ทอยให้หน่อยเร็ว <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ดึกแล้วอ่ะ ทุกคนง่วงหรือยังมาดึกมาก ไว้วันหลังอุ้มจะมาช่วงกลางวันนะคะ พี่ทอยมาแล้ว อ่านคอมเมนต์ทันไหมคะ ทันบ้างไม่ทันบ้างค่ะ แต่เรามี อาชีกับพี่ทอยช่วยอ่านอยู่นะคะทุกคน ลองพิมพ์มาก่อนได้ ลองพิมพ์มาก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ ง่วงไหม นิดหน่อยค่ะ ทุกคนง่วงไหม อยากให้อุ้มมาเที่ยวนครสวรรค์ <laughs> นครสวรรค์มีอะไรเหรอ <laughs> พี่ทอยอุ้มลืมโหลดคลิป ขอโทษ อุ้มสัญญาอุ้มจะโหลดคลิป จริงๆค่ะ ใช้เวลาไม่นานจริงๆ พี่มกุนไหนค่ะ ทุกคนบางทีอุ้มอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะอุ้มขอโทษนะ อุ้มเป็นคนค่อนข้างช้า ยอมรับเลย ดูฉลาดเกมโกงเวอร์ชันรีเมคยังเลยค่ะ ทุกคนมีคนไปดูหรือยัง รอดูผลงานขอบคุณนะคะ You know Indo fans love you, right? Yeah, I know. And I love you too. Thank you for your love นะคะ <laughs> อันนี้ทุกคนได้ยินเสียงอุ้มชัดไหมคะ อุ้มไม่ได้ติดไมค์นะวันเนี้ย ครั้งที่แล้วอะติดไมค์แต่ไม่ได้เปิด <laughs> ไปดูปลาไปเลี้ยงปลาสนุกไหม หมายถึงเลี้ยงปลาวาฬโลมาแล้วก็ออก้าใช่ไหมคะ <laughs> สนุกมากเลยคือวันนั้นแบบใช้ energy เยอะมาก แต่คือเด็กๆเหมือนแบบช่วย boost อะช่วย boost energy ว่าแบบเราจะอ่อมไม่ได้ เพราะว่าน้องๆวิ่งไปทั่วเลยทุกคน วันนั้นสนุกมากค่ะ ปลาเยอะมาก ภาพชัดเสียงชัด ดีใจนะคะที่ทุกอย่างมันชัด เออคิดถึงอาชีมากเลยอะอยากจะให้ชีไปดูปลาด้วยกัน ชีจะต้องสนุกแน่ๆเลย <laughs> ปลาไหนน่ารักที่สุดคะ ปรากฏว่าเป็นเธอ <laughs> ได้ปะ อันนี้มุกนี้ได้ปะ <laughs> พี่เตย พี่เตยสวัสดีค่ะ คิดถึงพี่เตยจังเลย พี่หนูน้อยของเรา นี่คืออะไรอะ คือเราจะดูได้ยังไงอะว่ามีใครมาดูแล้วบ้างอะ เอออ๋อมันมี request ด้วยเหรอคะ เอ๊ะ ปกติพี่อุ้มชอบกินดึกไหมคะ ชอบค่ะมันอร่อย แต่ว่า มันจะไม่ดีนะคะ <laughs> มันจะย่อยไม่ทัน แล้วเดี๋ยวเราจะเป็นกรดไหลย้อน เราก็เลยไม่กินนะคะทุกคน แต่จริงๆชอบมากเลยอุ้มชอบกินตลอดเวลา แต่แค่แบบ เราไม่กินดึกเฉยๆ แล้วแต่โอกาส แล้วแต่โอกาส Sea Life ดีไหมคะ ทุกคนถามถึง Sea Life เยอะมากเลย คืออยากจะบอกว่า คือมันอุ้มอะไปดูครั้งแรกค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้อุ้มไม่เคยไปดู Sea Life เลยแล้วเพิ่งรู้ว่าข้างในมันแบบเดินได้ลึกมากๆมากๆแบบว่า คือตอนแรกใช่ไหมที่เดินเข้าไปอะ คือแค่ทางเข้าอ่ะ ก่อนจะถึงทางเข้าอ่ะ ก็คือใช้ energy ในการเลี้ยงเหล่าปลาหมดไปแล้ว <laughs> กว่าจะเดินไปถึงโซนที่มันเป็นปลาจริงๆอ่ะ แต่สนุกมากเลยข้างในคือแบบสวยมากเลยค่ะ ทุกคนลองไปกันได้นะคะ ช่วงนี้พี่อุ้มได้วาดรูปไหม ช่วงนี้ ก็จริงๆไม่ค่อยได้วาดเลยค่ะ อยากวาดเหมือนกัน หรือเราจะวาดหมูเด้งไหม ชอบหมูเด้งมากเลย โอ้ประกบเป็นไงบ้างคะ เมื่อกี้เห็นแบบๆประกบยังดูอยู่ไหม ประกบไปเที่ยวนครสวรรค์มาใช่ไหมคะ สนุกไหม ต้องไปเที่ยวบ่อยๆนะ <laughs> จะไปเที่ยวบ่อยๆนะคะทุกคน <laughs> อุ้ยทุกคน สี่ทุ่มห้าสิบ แหละ ทุกคนจะต้องไปเรียนไปทำงานพรุ่งนี้กันไหมคะ มีใครสอบไหม อ๋อมีคนจะสอบ อ๋อขอกำลังใจในการตรวจข้อสอบนักเรียน สู้ๆนะคะ คุณครู ขอให้การตรวจข้อสอบนักเรียนเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ เป็นกำลังใจให้ ต้องเยอะมากแน่ๆเลย ป้ากบบอกว่าเพิ่งถึงบ้านสนุกมากน่าจะไปปีนเขาด้วยกัน ปีนเลยเหรอคะ ได้เดี๋ยวจะพยายามไว้ครั้งหน้านะคะ เราไปปีนเขากัน <laughs> ที่นครสวรรค์เหรอคะ เราไป เขาเขียวกันไหมคะป้ากบหนูอยากดูหมูเด้ง <laughs> มีอะไร spoil ไหม มี เราถ่ายโปรเจกต์หนึ่งอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะเริ่มถ่ายทำแหละ แล้วก็ดอกไม้มาเฟียเดี๋ยวใกล้แล้วนะคะ ใกล้ใกล้แล้ว ใกล้อะไรไม่รู้แต่ใกล้แล้วนะคะทุกคน หิวข้าวเหมือนกันนะเนี่ย เอาดีๆ หิวข้าว อยากกินมัทฉะ อยากกินมัทฉะ รอดูหมูเด้งโอ้อยากดูมาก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  มีใครไปดูหมูเด้งบ้างแล้วอะคะ พี่ทอย spoil เพิ่มหน่อย <laughs> โอ้ spoil ไม่พอเหรออาชิ ทำไมอะ <laughs> เราจะ spoil อะไรได้อีกอะ อยากเห็นพี่อุ้มทำอาหารโอ้ น่าสนใจนะคะอันนี้ ไม่รู้ครัวจะพังหรือเปล่า แต่จริงๆอุ้มแบบทำอาหารกินเองด้วยนะคะทุกคนในบางมื้ออะ เผื่อ อันนี้อวด <laughs> อันนี้อวดเลยว่าทำอาหารได้นะคะ แต่มันแบบอาจจะไม่ถูกหลักบ้างอะไรบ้าง แต่ว่ากินได้ค่ะทุกคน <laughs> จริงๆนะ อุ้มทำอาหารได้จริงๆ คือตอนเนี้ยคือแบบบางมื้อใช่ไหม เราก็จะทำข้าวผัดบ้าง ไข่เจียวบ้าง ไข่ดาวบ้าง อะไรอย่างเงี้ย อย่าลืมปิดแก๊ส <laughs> หยุดนะ โอ้ไม่ได้ใช้เตาแก๊สอุ้มอยู่คอนโดเราใช้เป็นไอเตาไฟฟ้า อยากกินส้มตำฝีมือพี่อุ้ม <laughs> ส้มตำไม่เคยทำเลยค่ะ อุ้มทำแต่อะไรที่มันแบบอร่อยง่ายอะทุกคน ส้มตำมันอาจจะแบบยากไปนิดนึง อาจจะต้องฝึกฝนนะคะ รอก่อนใจเย็นๆเราอาจจะเริ่มที่เมนูง่ายๆกันไหม เมนูไหนที่ทำกินบ่อยสุดหรอ ไข่เจียวค่ะ I love ข้าวไข่เจียวนะคะ เพราะมันอร่อยง่าย แล้วก็แบบทำไว <laughs> ไปทำพิซซ่ากันไหม น่าสนใจนะคะ ขนมหม้อตาล ขนมหม้อตาล หู เคยทำไปแล้วนะคะ แต่มันยากมากเลย ถ้าอุ้มจะทำคนเดียว ไม่สามารถจริงๆ พี่อุ้มชอบมัทฉะหรือคาเฟ่ อุ้มชอบมัทฉะและคาเฟ่ อุ้มชอบมัทฉะในคาเฟ่ อุ้มชอบคาเฟ่ที่มีมัทฉะ <laughs> ก็คือชอบหมดนะคะ นี่อุ้มมีแบบมัทฉะแบบผงมัทฉะแบบที่ทำกินแบบในเองในห้องด้วยค่ะ พอชอบจริงๆ ชอบกินมัทฉะมากๆ ถามพี่ทอยได้เพราะว่าทุกครั้งเราจะกินมัทฉะกันตลอดเลย <laughs> นี่ฮาว Chinese fans โอ้ จริงๆ อุ้มอะเตรียม speech มาพูดขอบคุณด้วยนะทุกคนสำหรับแบบ 700,000 followers ของเรา <laughs> แอบเตรียมมานี่มี inter fans เยอะไหมคะ เราจะมา speak English กันนิดหน่อยได้นะคะ เป็น bilingual <laughs> Chinese fans love you. Thank you so much. เชียร์เชียร์ใช่ไหม Hello. Inter fan เยอะมากจริงเหรอ <laughs> เริ่มกางออกมาอ่านได้เลยค่ะ <laughs> Okay. Hello in the fans. Actually, I don't speak English all that well, but I prepared speech to say thank you to you guys, and I will do my best <laughs> for both my international and Thai fans, okay? And my cops. Yay. Okay, here's my script. Sorry for looking at it, but I couldn't remember all the messages I want to say. <laughs> So, okay, let's start with why I'm doing this live today. <laughs> I want to express my heartfelt thanks to all of you for helping me reach over 700,000 followers on Instagram. Thank you so, so much for your support and for all the positive vibes that you always send my way. Thank you. And I promise I will keep doing my work, and I will keep working hard to create the best and most enjoyable movies and series for you to enjoy. And I hope you all continue to stay by my side and support me until I get 1 million followers. Okay? <laughs> Thank you so much. ขอบคุณนะคะ <laughs> จบแล้ว นี่คือสปีชที่เตรียมมานะคะ เราแบบตอนแรกใช่ไหมอุ้มอะกลัวแบบเฮ้ยมันจะหลุดจะลืมอะไรไหมนะ เราก็เลยโอเคตัดสินใจว่าเราแอบอ่านไปเลยละกัน เพราะเดี๋ยวมันจะแบบตกเมสเซจบางอันนะคะ <laughs> กางออกมาจริงจริงๆอุ้มแบบกางจริงๆค่ะ แบบตอนแรกเขียนไว้คร่าวๆใช่ไหม แล้วก็แบบ โอ้จำไม่ได้อะ ทุกคนมันจะ5 ทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนไปไม่อย่าร้องอะไรไม่ได้ร้องนะ <laughs> หน้าเหมือนจะร้องไห้เบอเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนไปนอนกันแล้วนะคะ เพราะมัน5 ทุ่มแล้วเดี๋ยวมันจะดึกไป <laughs> บิวบิวอะไรกันทุกคนอุ้มยังไม่ได้ร้องไห้นะ ร้องไหมงั้นร้องไหมบิวขนาดนี้ <laughs> อ่ะเอาขอบคุณภาษาไทย ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่ support อุ้มมาตลอดแล้วก็เป็นพลังงานดีๆให้กันมาเสมอจนได้ 700,000 followers นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่คอยอยู่ข้างๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะอยู่ข้างๆอุ้ม ไปก็หวังว่าเราจะอยู่ข้างกันแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะคะ ในวันพรุ่งนี้แล้วก็ขอให้คืนนี้หลับไม่ฝัน ด้วยนะคะ จะได้ หลับแบบ deep sleep นะคะ เราจะได้มีพลังไปทำงานในวันพรุ่งนี้ทำกิจกรรมใดๆในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่หรือทำอะไรในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ โอเค ไปนอนกันเถอะทุกคน ไว้คุยกันใหม่นะคะ ดีใจที่ได้คุยกันวันนี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย